สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวลูกบอลเด้งนะคะ
ไหนคะรีรีวิวลูกบอลเด้งเหรอคะไหนคุณพ่อขอดูหน่อยค่ะให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะนี่เป็นอะไรเป็นยังไงคะเป็นแบบไหนคะเอาไว้ทำอะไรคะนาราคะอ๋อนาราจะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ไหนคะอ๋อเป็นดีโน่บอลเด้งดึงนะคะนี่เป็นสีอะไรคะเอาไว้บีบเหรอคะนาราคะอ๋อนาราแกะเองได้ไหมคะอุ้ยอ่ะดึงไว้นะคะอ่ะอ่ะนาราจับไว้จับไว้ค่ะคุณพ่อดึงให้คุณพ่อช่วยดึงจับไว้จับไว้จับไว้ค่ะอ่าจับจับไว้ให้แน่นๆอ่าจับไว้เอานิ้วมือนี้ออกค่ะอ่าจับไว้จับไว้นะคะอ่ะดึงดึงนาดึงตรงนี้นะคะอ่าดึงอ่าวิธีการดึงอ่าดึงอึ๊บดึงอีกดึงอีกว้าวทำได้แล้วไหนคะ
โอ้ย
เป็นยังไงคะบอกเพื่อนๆดู
โอ้ย
เอามือล้วงเข้าไปเลยค่ะนี่เอาไว้บีบนะคะเป็นรูปต่างๆ
เอ๊ะ
อันไหนคะออกได้ไหมคะมันติดเหรอคะฮึบเอาออกมาเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
เอ๊ะ
อุ้ยออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆไหนบีบให้เพื่อนๆดูค่ะเอ้าอ๋อมันมีอะไรอยู่ข้างในไหนคะบีบบีบขึ้นมาบีบขึ้นมาค่ะไหนคะบีบขึ้นมามันจะมีดาวอยู่ข้างในหรือเปล่าคะไหนคะอ๋อเป็นแบบนี้เอาไว้คลึงอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวบีบขึ้นมาเดี๋ยวคุณพ่อจะทำให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่เราทำแบบนี้นะคะแล้วก็บีบขึ้นมาว้าวเอ้าแล้วดาวไปไหนอ่ะมันต้องทำอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะอุ้ยมีดาวด้วยอ่ะนี่มีดาวอยู่อย่างนี้เอาไว้ให้เด็กๆนะคะสามขวบขึ้นไปนะคะเพื่อนๆไหนคะไหนอุ้ยมีอะไรอยู่ข้างในคะเอาไว้สามขวบขึ้นเด็กสำหรับเด็กสามขวบขึ้นไปนะคะ
เดี๋ยวนะ ว้าวดู นาราล่ะ
เอาไว้ให้
นารา
คละคลึงนะคะแล้วก็เขาจะได้ขยับมือแล้วก็ใช้ในการบีบกล้ามเนื้อมือนะคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อุ้ยอ๋อ
ลูกบอลเด้งดึง
ไหนคุณพ่อขอดูหน่อยให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงค่ะอุ้ยมีอะไรคะมีสตาร์หรือเปล่าอยู่ในนั้น
มันนิ่มอ่ะ
มันนิ่มใช่ไหมคะอ๋อ
มันนิ่มสุดๆ
ใช่ค่ะมันเป็นบอลเด้งดึงอุ้ยอย่าไปตีนะคะเผื่อแตกนะคะไหนบีบยังไงคะบีบเป็นสองลูกได้ไหมคะนี่ว้าวมีดาวอยู่ข้างในอ่าอ๋อมันไม่แตกนะคะนี่ใช้ในการให้เขาบีบแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือไปด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองหาซื้อได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
มันคือสลามหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่สลามค่ะ โอเคนะคะ นาราสวัสดีเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมติดตามชมคลิปนารานะคะ เดี๋ยวนาราจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ ให้ดูใช่ไหมคะ ของเล่นให้ดูใช่ไหมคะ โอเค นาราสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนเพื่อน คุณพ่อต้องจับด้วยนะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามชมอ่าแนะนำช่องนาราด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามชมช่องอะไรคะ
ต้องอะไร
ช่อง Rinnara Channel ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนาราจะมาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียกมือต้องยกมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย